มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะว่าเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยควรจะให้ลูกกินนมผงหรือว่านมผสมสูตรสามดีหรือว่าควรจะให้ลูกกินนมกล่อง ยู เอช ที ดี อันนี้ขอตอบเลยนะคะว่าแล้วแต่คุณแม่สะดวกเลยค่ะคุณแม่สะดวกวิธีไหนนมกล่องก็ได้นะคะเพราะหนึ่งปีขึ้นไปแล้วลูกจะต้องอาหารสามมื้อเป็นหลักอาจจะมีอาหารว่างระหว่างมื้อก็ได้แล้วก็นมเป็นรองแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ไม่อยากตื่นมาชงนมเอาขออภัยหนึ่งขวบแล้วต้องเลิกนมดึกแล้วคุณแม่ไม่อยากชงนมให้ลูกนะคะอยากสะดวกอยากง่ายก็สามารถให้ลูกเสียบหลอดดูดจากกล่องได้เลยหรือกินนมจากแก้วได้เลยกินนม ยู เอช ที ได้เลยนมกล่องนั่นแหละค่ะถ้านมกล่อง ยู เอช ที แนะนำว่าจะต้องเป็นนมรสจืดนะคะไม่แนะนำช็อกโกแลตสตรอเบอรี่รสหวานเพราะอาจจะทำให้ลูกติดรสชาตินะคะติดรสหวานเพราะนมที่มีรสต่างๆจะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอาจจะส่งผลทำให้เด็กฟันผุได้เด็กติดรสหวานไว้ถ้าไม่หวานก็ไม่กินเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นนะคะถ้าจะให้ลูกกินนมกล่องแนะนำว่าเป็นนมกล่อง ยู เอช ที นะคะแล้วก็เป็นรสจืดดีที่สุดอย่าให้เขาลิ้มลองนะคะรส ต่างๆเด็ดขาดเพราะเขาจะชอบรสหวานนั่นเองค่ะคราวนี้ถ้าคุณแม่บางคนอ่าไม่เป็นไรเราซื้อนมสูตรสามมาเยอะนะซื้อมาเป็นแพ็คราคาถูกใช่ไหมคะเราก็สามารถให้ลูกกินนมสูตรสามได้นะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้าซื้อมาเยอะเอ่อซื้อมาเยอะซื้อมาเป็นแพ็คแล้วมันถูกกว่านมกล่อง ยู เอช ที นะคะเราก็สามารถให้ลูกกินนมชงได้แต่ข้อเสียคือก็ต้องมีการชงถูกไหมอ่าต้องมีขั้นตอนการชงชงต้องนึ่งต้องต้มขวดนมจุกนมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่คุณค่าของสารอาหารไม่ต่างกันเพราะเด็กหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเนี่ยอาหารจะต้องเป็นหลักอาหารสามมื้อเป็นหลักนะคะนมเป็นรองบางคนสงสัยว่าเอ๊ะเด็กหนึ่งปีสองเดือนสามเดือนแล้วน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นต้องเปลี่ยนนมดีไหมนะคะไม่แนะนำเรื่องของนมแล้วนะคะแนะนำเรื่องของอาหารการกินสามมื้อเนี่ยแหละที่จะให้ลูกกินนะสำคัญมากๆอาจจะเด็กบางคนอาจจะไม่ชอบกินก็ควรที่จะแบบอ่าหาสาเหตุทำไมไม่ชอบกินคุณให้กินนมก่อนกินข้าวกินน้ำหวานกินขนมขบเคี้ยวเค็มๆอะไรเงี้ยก่อนกินข้าวหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นหนึ่งปีขึ้นไปเน้นย้ำตรงนี้มากว่านมเป็นรองนะคะอาหารสามมื้อเป็นหลักจะนมกล่อง ยู เอช ที ก็ได้แต่เน้นย้ำเป็นนมรสจืดหรือจะเป็นนมสูตรสามที่เราชงก็ได้เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการตลาดนะจะสูตรสามดีกว่าจะ ยู เอช ที ดีกว่านั่นเป็นเรื่องของโฆษณาหรือเรื่องของการตลาดนะคะสำหรับนมแล้วแหละ ตามหลัก นะคะหนึ่งขวบขึ้นไปให้อาหารสามมื้อเป็นหลักนะคะเน้นย้ำขนมนมเนยเนี่ยถ้าจะให้ลูกกินเนี่ยก็คือหลังจากมื้ออาหารไปแล้วอย่าให้กินนมก่อนอย่าคิดว่านมสำคัญมากกว่าอาหารนะคะในเด็กที่อายุหนึ่งปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ